รักฉันเหมือนกับฝน ทำดีรักเธอข้างเดียว รู้ไหมว่ามัน
ด้วยนะคะตอนนี้
เส สิทธิวินายกา นะมะ อัสสตวินายกา นะโม นะมะ คณปติ
ขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาดรวนิดาศรีสมขอบคุณไปยังท่านปลัดชูชาติธรรมโชติขอบคุณไปยังคณะผู้บริหาร ว่าในใจก็ได้นะคะของเราก็คือ ได้วิชา ค่ะเชิญท่านนายกถ่ายภาพสวยๆ
จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการในเชิงรุกและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญซึ่งเทศบาลเมืองเขารูปช้างได้ตระหนักและให้ความสำคัญแท้จริง สองเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของเทศบาลและเอกชน สี่เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารสังคม บริการรับชำระภาษีบริการงานเสริมสวย และ
โครงการเทศบาลพบประชาชน ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานก็ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ ในหลายๆวัตถุประสงค์ในวันนี้ สิ่งประการสำคัญนั้น วันนี้นำเรียนว่า พี่น้องประชาชนได้เห็น ลูกๆหลานๆนะครับที่มาแสดง ให้เราเห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมอย่างดีนะครับก็ขอให้การ ดำเนินภารกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ บัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
สามเย้
เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม
ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานชมรมเชียร์เดินค่ะ
ท่านประธานก็นำทีมมาเลยนะคะ
ก็ ขอสวัสดีพี่น้องชาวสวนตูล แล้วก็ ชาวเมืองเขารูปช้างทุกท่านครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดใต้ดีกว่า
ขอเสียงตบมือดังๆให้กำลังใจนะคะกับ
ครับ เล็กเดียวเราได้เล่
แสดงด้วย
พวกเด็กๆไปแล้วนะครับวันนี้มันเด็กอายุหน่อยนิดนึง รำวงสงกรานต์นะครับโดยการแสดงอาการฝึกซ้อมของครูแก้วนะครับ ครับผมครูแก้วอยู่หมู่ที่เจ็ดนะครับแล้วก็ ผมเผื่อมีครูพีท อยู่หมู่สี่ เป็นนางรำที่หลากหลายหลายท่านอาจจะเคยเห็นการแสดงของพวกเราแล้วนะวันนี้รู้สึกว่า
วันนี้นักแสดงบอกว่าอยากให้มานั่งชม ด้วยค่ะพี่สุค่ะตอนนี้ของได้ใส่ถุงให้ พี่น้องประชาชนเสร็จแล้วก็จะมานั่งชมการแสดงนะคะเพราะว่า
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Nantia Anekdamrongpon. I am to lead our community. This project has been managed.
ดูโพยได้เลยลูกดูโพยได้เลยค่ะ
อย่าเจ้าอย่า
เกรงใจคนข้างๆนะคะตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะ โอ๊ยโอ๊ยทำไมดึงไม่ออกอะดึงไม่ออกเห็นไหมคะเขาบอกว่าอ้าว
ขอบคุณมากๆครับ น่ารักนี่เป็นวิธีอะไรนะครับ
ได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วทำยังไงล่ะให้ดึงออกอ้าปาก อาจจะหลวมนิดนึงนะคะเนื่องจากมันมีความยืดหยุ่น มันเป็นเส้นใยพืชมีความยืดหยุ่นนะคะ
ท่านนายกจึงถังเช่าแล้วก็ท่านอารมณ์ดีค่ะใส่ใจสุขภาพ
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าท่านรับ
เราไปเป็นกันในน้องบ่สนหัวกอดผู้ใด ในหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวอยู่
ได้แล้วทีนี้เอากระดาษทิชชู่นะคะ พบนะคะนำโดยดรพัฒน์การจันมาผู้อำนวยการที่มีอาชีพแล้ว แล้วก็มีการ มาเพื่อเป็นสมาชิกสถาบันสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดการเพิ่มมูลค่า อย่างเช่น
ความชำนาญในเรื่องของการส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์นะคะค่ะถัดไปค่ะพี่ติ๋มบูธต่อไปค่ะ
ต่อไปก็ขอบคุณ พี เอฟ พี นะคะที่มาให้บริการ อ๋อค่ะเป็นส่วนหนึ่งของมุสลิมนะคะน้องน้องเขาบอกว่าลิเกฮูลูก็เป็นก็ขอให้การแสดงชุดนี้โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะลูกนะขอบคุณค่ะ อ๋อไม่ไม่คือไม่คือเพราะว่าเราเวลาเรา เพื่อนถอดเสื้อถอด ใช่ใช่แล้ว แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ ตัวเองมีเศษผ้าเยอะมาก อ่าได้มีเศษผ้าก็พามาทำพรมเช็ดเท้าได้นะคะไปลงชื่อที่กองสวัสดิการสังคมแล้วรับน้ำยาล้างจานไปได้เลยนะ อ่าใช่ของการที่ได้ ใช่เพราะเรามีการ
บริการน้ำดื่ม ด้วยนะคะ เทศบาลคนใหม่นะคะ และการบริการพิธีกรด้วยนะคะขอบคุณ แม้กระทั่งการบริการ การให้การแสดงชุดมโนราร่วมสมัยค่ะน้องๆคะขอเชิญขึ้นบนเวที
กลุ่มอาชีพเทศบาลเมืองเขาลูกช้างจะเรียนให้ทราบนะคะว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องประชา
ที่ลวงมันเลื่อนลอยอารมณ์มันกลอย ลอยหน้ ล้วนมาในคราวให้น้องสาวเจ้าลงมา แต่พอได้พบหน้า และสายน้องมา ทำเฉย ดึกดื่น ยินเสียงคลื่นโทรไป